ไม่ได้มีส่งข้อความหาจินพี่ไม่เคยส่งข้อความหาจินเลยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเอ่อชาลีกับกามินด้วยเพราะฉะนั้นคนที่คอมเมนต์แย่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นนี่ก็ เชิญคุณไปไกลวันนั้นหลังไลฟ์จบอะพี่ก็แค่ เกิดความสงสัยแล้วพี่ก็เลยพิมพ์ไปถามหนูว่าเตรียมกันมาไหมอะไรเงี้ยแต่พี่ก็น้อยใจพี่ก็รู้สึกว่าแบบ แล้วพี่ยังกดไปหาฮาน่าดีอีกไหมอะ
น่าเข้าใจผิดเรื่องทวิตด้วยก็เลยอ่า
อืม
ก็ควรจะคุยกับพี่ให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ใช่คือ
ก่อนที่จะออกมาพูดซึ่งอันนี้ฮันน่าก็ขอโทษทุกคนทุกคนเหมือนกันแล้วก็พี่ด้วย
ไม่ไม่ไม่พี่ หนูไม่ไม่ไม่หนูไม่ต้องขอโทษพี่ต้องขอโทษที่พี่โพสต์ลอยๆแบบนั้นอะแล้วมันก็ไปโยงได้ไปเอฟเฟกต์คนอื่นๆต่างๆนานามันก็ไปทำให้หนูเสียความรู้สึกใช่ไหม ถูกไหมคะพี่ขอโทษนะ
ค่ะ อืม
โอ้โหนะยี่ยี่ยี่หน่อยยี่ยี่ยี่
<laughs> พี่ชายนะ
เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดเลยทีเดียวค่ะ เมื่ออยู่ๆแดดดี้ผู้ใจดีอย่างนักร้องและนักแสดงหนุ่มไมค์ พิรัชต์ก็ออกมาโพสต์เดือดผ่าน X หรือ Twitter งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างก็สงสัยว่าใครกันนะที่ทำให้แดดดี้ของเราเดือดจนต้องออกมาฟาดแบบนี้งานนี้เหล่านักสืบโซเชียลต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานา บางก็โยงกันว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีหรือไม่ หรืออาจจะหมายถึงประเด็นดราม่าที่หนุ่มไมค์เพิ่งจะไลฟ์สดกับติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีอย่างจินรถแห่เมื่อไม่นานมานี้แต่ล่าสุดค่ะ หนุ่มไมค์ของเราไม่ปล่อยให้เดากันนาน ออกมาชี้แจงทุกประเด็น โดยยืนยันว่าเรื่องที่ตนโพสต์นั้นไม่เกี่ยวกับหนุ่มแน็กชาลีและหนุ่มจิน พร้อมเปิดใจเคลียร์กับสาวฮันน่าและจิน โดยทั้งสามคนก็ได้มีการขอโทษกันจบดราม่าเป็นที่เรียบร้อย
เรื่องที่เราคุยกัน คือ เราปกติเราก็คุยกันอยู่แล้วเนาะเราก็แบบว่าเปิดใจคุยกันเอ่อแทบจะทุกเรื่องอยู่แล้ว แล้ว คือ วันนั้นหลังไลฟ์จบอะพี่ก็แค่ เกิดความสงสัยแล้วพี่ก็เลยพิมพ์ไปถามหนูว่าเออ อันนี้คือเหมือนกับว่าเตรียมกันมาไหมอะไรเงี้ยเตรียมกันมาแบบเล่นแบบจะมาแซวพี่จะมาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันก็ดึกแล้วแล้วคือมันเป็นการพิมพ์มันเป็นเท็กซ์อะไรเงี้ยใช่ไหม มันก็เลยเหมือนกับว่า มันอาจจะไม่ได้เห็น emotion ของพี่พี่ไม่ได้โทรไปเหมือนปกติหมายถึงว่ามัน
คือมันเหมือนกับว่า อ่าปกติก่อนหน้านั้นน่ะคือ
อืม
หน้า คุยกับพี่ไมค์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
มีการ มีการคุยกันอยู่ประมาณหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้ว อืมด้วยความที่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องจริงจังแบบ
ใช่ใช่ใช่
แบบเนี้ยคือ word text อะคือปกติเราจะแบบแค่ฮ่าฮ่าฮ่าเชแค่นี้ใช่ไหมแล้ววันนั้นข้อความตรงนั้นก็คือหน้าแค่
อืม ใช่ใช่
เห็นแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันยาวๆแล้วก็เลยว่าเอ๊ะมันอันเนี้ยเขาซีเรียสเปล่าอันนี้คือความคิดของหนูนะในวันที่หนูเห็นเพราะว่าหนูไม่ได้ยินไม่รู้ใช่ไหม
อืม อืม
อืม
คือถ้าโทรถ้าโทรมันก็มันก็จะง่ายกว่ามันก็จะได้ยินเสียงมันก็จะได้แบบรับรู้ถึง emotion ใช่ไหมแล้วอืม
อืม
คือพี่ก็แค่แบบ อยากจะรู้เฉยๆว่าแบบว่าเออแบบเตรียมกันมาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วก็เรื่องไอ้เรื่องนั้นตัดตกไปแล้วกันไอ้เรื่องที่เรียกพี่ไม่พี่อะไรที่พี่บอกว่าทำไมไม่เรียกพี่ไมค์แล้วล่ะอะไรเงี้ยอันนั้นคือพี่แซวเล่นแซวเล่นในใน ในไลฟ์เฉยๆ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หนูบอกเรื่องด้อมด้อมจิ้นหรืออะไรเงี้ยคือ
อืม
เอาจริงๆพี่ก็แค่พิมพ์พิมพ์ไปแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าเป็นห่วงว่าแบบ หนูจะยังโอเคอยู่ไหมกับการที่
อืม
ที่ ที่มันเป็นแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ toxic แล้วก็ เออ มัน มันก็ ต่างฝ่ายต่างแบบ host แต่ละคนก็จะแบบอึดอัดหน่อยอ่ะ เข้าใจ
เหมือน เราเข้าใจพี่แหละเพราะว่าวันนั้นเหมือนพี่อาจจะรู้สึกมันเกิดอะไรแบบ <clears throat> มันกระทบไปหมดเลยพี่ก็เลยอืม
ใช่ว่ามัน ใช่ใช่ช่วง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แบบว่าเออแบบ คือพอพอ พอคนที่ผู้เออเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่ดูเป็นแบบเนี้ยมันทำให้ host รู้สึกว่าแบบ อย่างพี่อ่ะพี่ก็น้อยใจพี่ก็รู้สึกว่าแบบ แล้วพี่ยังกดไปหาฮาน่าดีอีกไหมอ่ะ เพราะว่าคือพี่ก็มี
อ่าก็เลยเหมือนมาถามหนูอืม
ใช่ ใช่เพราะว่าคือพี่พี่ส่วนตัวพี่ก็มีความสุขสุดเวลาแบบพี่กดไปคุยกับฮาน่าอย่างเงี้ยพี่ก็แบบหัวเราะได้เวลาพี่อยากจะมีความสุขเวลาพี่อยากจะหัวเราะเวลาวันไหนที่พี่รู้สึกว่าพี่เครียดมากลับบ้านมาพี่เครียดเครียดพี่ก็อยากจะแบบเปิดไลฟ์มาเพื่อแบบ คือกดหาฮาน่าแบบว่าเออมันก็คุยแบบสนุกแบบคุยแล้วก็แบบ มันก็ มันก็รู้สึกแบบ
อืม
คือเหมือนกับเรื่องที่เราเครียดๆหรือในวันนั้นนะมันมันมันไม่เหนื่อยมันมันก็
จริงๆนักนักก็พูดตลอดแหละแม้ว่าวันนั้นที่
อืม
วันที่เกิดเหตุการณ์ที่ ชนสี่จอใช่ไหมวันนั้นนักก็ยังพูดอยู่เลยว่าทุกคน
อืม
คือยังไงนักกับพี่ไมค์ก็คือยังเล่นกันได้เหมือนเดิมแล้วเรื่องตรงเนี้ยมันไม่ใช่อะไรมันเป็นเหมือนซีรีส์แบบ เออยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนยังเล่นกันได้อยู่คือตัวหน้าไม่ได้คิดว่าหนูอึดอัดกับการเล่นกับพี่หรือไม่เคยมีอึดอัดกับด้อมเลยแต่ว่านั่นแหละมันก็เกิดการวิจารณ์ที่ค่อนข้างจะแบบ
ใช่ แต่คือคือ อืม
เยอะอยู่นะเออใช
รุนแรง เป็นแบบว่าคือ
่ อืม
คือนี่นี่คือทั้งทั้งที่เราก็ พูดไปแล้วนะว่า เฮ้ยทุกคนแบบเราเรามาไลฟ์เรามา entertain ทุกคนเรามาให้ทุกคนสนุกกันเรา เราต้องการแบบเออให้ทุกคนมีความสุขนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ต้องการมาเจออะไรแบบเนี้ยที่แบบคอมเมนต์แบบ แย่ๆแล้วก็กลายเป็นว่า เกิดความรู้สึกแบบ อึดอัดที่จะแบบกดหากันอะไรเงี้ย get ป่ะมันมันก็เลยแบบรู้สึกแย่เอาเอาจริงๆพี่ก็ มันก็อาจจะเป็นที่พี่พิมพ์ไปมันก็มีมีส่วนแหละอ่าถ้าถ้าให้ยอมรับตรงๆพี่ก็มีน้อยใจนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็แบบก็เลยพิมพ์ไประบายเพราะพี่รู้สึกว่าก็ปกติพี่ก็คุยกับฮาน่าได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยอืม ใช่แต่เราคลาดกันนิดนึงพี่ คือตอนนั้นที่ที่ที่ ที่เอ่อ ฮาน่าน่าจะอ่านอ่านเท็กซ์พี่แล้วแล้วก็อืม พี่พี่เห็นหนูโทรมาแต่พี่ติดสายอยู่เราก็เลยคาดกันพี่จะคุยงานอยู่อะไรเงี้ย อืม เข้าใจว่าเนี่ยแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังมีพวกคนที่เขาชอบมาคอมเมนต์แบบแย่ๆอยู่ซึ่งแบบเอาจริงๆไม่แคร์ถ้าพวกคุณ เอ่อไม่ชอบผมหรืออะไรไม่เป็นไรไม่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 ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่าที่ผมมาเคลียร์ผมต้องการเคลียร์เฉพาะคนที่รักผม ผมต้องการเคลียร์กับฮาน่าด้วยแล้วก็จินด้วย เพราะฉะนั้นคนที่คอมเมนต์แย่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นนี่ก็ เชิญคุณไปไกล แค่ในโลก TikTok อะผมเคยโดนคนเกลียดมาทั้งประเทศแล้ว จนไม่มีที่อยู่ในประเทศด้วยซ้ำ แล้วเป็นไงชอบชิงด่าก่อน ชอบมโนชอบโยงชอบนู่นนั่นนี่ไปทั่วแล้วมันก็โยงไปคนอื่น เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเอ่อชาลีกับกามินด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องไม่ต้องไปด่าคนอื่นไม่ต้องไปด่าเขาไม่เกี่ยวเลย จินจริงๆไม่ได้ส่งข้อความหาจินก็อย่างที่เห็นก็คือพี่พี่คุยกับฮาน่าคนเดียวถูกปะ
อ๋อ
ไม่ได้มีส่งข้อความหาจินพี่ไม่เคยส่งข้อความหาจินเลย อืมพี่ก็คุยกับฮาน่าแล้วก็ฮาน่าไปสื่อสารเป็นภาษาเกาหลีอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยอืม
อ่าถ้าให้พูดก็คือ
แต่พี่ไม่เคยส่งข้อความไปด่าจินหรืออะไรคือแบบเนี้ยแล้วพี่
พี่ไม้ไม่ได้ส่งแต่ตอนแรกหนูหนูหนูเห็นเมื่อวานอย่างเงี้ยน่าก็นึกว่าพี่ไม้เป็นคนส่งไปเพราะว่าเท่าที่มีส่งไปถึงพี่พี่จีนนะมีแค่พี่ไม้อะฝากพี่ฝากฮาน่าไปบอกพี่จีน
ใช่ อืม อืมพี่พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยส่งข้อความไปหาจิน
เอ่อก็คือเท่าที่หนูรู้ก็คือตัวพี่ไม้อะไม่ได้สั่งส่งไปหาพี่จินโดยตรงแต่ส่งหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่ว่าส่ง ฝากข้อความผ่านหนูอะมี
อืม พี่ไม่ได้ส่งอยู่แล้วพี่ไม่ได้ส่งพี่ไม่ได้ส่งไปหาจินส่วนตัวเลยเพราะพี่คุยกับหนูแค่คนเดียว
อืม อ๋อโอเค
นั่นแหละ ส่วนจินอืม พี่ก็มีพี่ก็มีก็ที่ก็ที่พี่บอกหนูวันนั้นแหละที่เราคุยกันนะว่า เออเนี่ยคือแบบคราวหน้าเราไม่เล่นแบบนี้เนาะเพราะว่า ถ้าเราไปเล่นแบบเนี้ยแล้วคือ host คนอื่นที่เขาไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ชินกับการเล่นกับเราแบบเนี้ยคือเราจินพี่กับฮาน่าเนี้ยเราโอเคเราเล่นกันแบบอย่างนี้ได้แต่ว่าพอเป็น host คนอื่นเนี้ยเราไม่รู้ว่า เราจะไปลากดราม่าไปใส่เขาแค่ไหน get ปะแล้วถ้าแบบเราไปทำเขาลำบากเนี้ยมันก็แบบ มันก็จะเกิดเป็น เอฟเฟกต์ที่แบบทุกคนก็อึดอัด อีกหน่อยก็จะไม่สามารถกดไปได้แล้วอะไรเงี้ย ถูกไหม
ตอนนั้นหนูก็บอกพี่เขาไปประมาณนี้นะแล้วก็ พี่จินก็ฝากขอโทษมาทางพี่ไม้ตอนนั้น อืมแล้วก็เคลียร์กัน
อืม
<coughs> หนูหนูเท่าที่เขาคุยกันผ่านหนูอะก็คือคุยเสร็จแล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจแต่เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็เรียกจินมาขอโทษด้วยเหมือนกันเพราะพี่ก็อ่าเอาตรงๆพี่ก็มีส่วนผิด
อืม อืม
ที่เอ่อพี่อารมณ์เสียนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาในเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วไปโพสต์แบบนั้น
อืม
แล้วมันก็เอฟเฟกต์ ยาวไปทุกคนเลยอะไรเงี้ยแล้วคือ พอปล่อยไปแค่วันเดียวอะเดี๋ยวนี้เร็วมากเลยแล้วคือคนก็คิดคิดไปนู่นคิดไปนี่เดาไปเรื่อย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 เดาไปแบบ เดาไปแบบงงๆอะ
อืมเข้าใจ
แล้วคือก็ไปสร้างเรื่องไปนู่นนั่นนี่โยงไปคนนู้นบ้างโยงไปคนนี้บ้างคือจะบอกทุกคนว่า ทุกคนเวลามันเกิดเรื่องอะไรอะ เรา ประเทศเราน่าจะมีบทเรียนกันเยอะมากแล้วนะที่จะแบบว่านั่งทับมือไว้ก่อนรอรอออกมาแถลงก่อน ถูกปะ ไม่ใช่แบบ ชิงด่าก่อน ชิงด่าไว้ก่อน
<coughs> แต่โซเชียลสื่อสมัยนี้เขามีสิทธิ์พูดกันเยอะมันก็
ใช่ก็ก็ก็
ก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าอืมก็นิดนึงอยากให้แบบ อยากให้แบบว่าใช้คำพูดที่
อืมพี่ว่าคนที่ฟังก็ฟังแหละคนที่ไม่ฟังก็ไม่ต้องไปสนใจพี่ก็ไม่สนใจเหมือนกันเพราะว่า
แบบอืม
ก็อยู่วงการมานานแล้วคือพวกคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยคือ พี่อ่านแล้วพี่ก็แบบ พี่ไม่ได้มีอารมณ์กับคอมเมนต์ พี่อ่านแล้วพี่แค่แบบว่า
อืม
รู้สึกว่าแบบ อืมทำไมคนคิดกันแบบนี้เนาะประหลาดดีอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องของ host ที่แบบเราเคลียร์กันเองเราเคลียร์เคลียร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อย่าได้แหละ
มันเคลียร์มันเคลียร์กันได้อ่ะ
<coughs> อย่างเรื่องเรื่องเมื่อวานก็คืออย่างฮาน่าเองก็คิดเหมือนกันว่า
ปะอืม
อ่าน่าเอาเรื่อง ที่น่าไม่เข้าใจแล้วพอดีน่าเข้าใจผิดเรื่องทวิตด้วยก็เลยอ่า
อืม
ก็ควรจะคุยกับพี่ให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ใช่คือ
ก่อนที่จะออกมาพูดซึ่งอันนี้ฮันน่าก็ขอโทษทุกคนทุกคนเหมือนกันแล้วก็พี่ด้วย
ไม่ไม่ไม่พี่ หนูไม่ไม่ไม่หนูไม่ต้องขอโทษพี่ต้องขอโทษที่พี่โพสต์ลอยๆแบบนั้นน่ะแล้วมันก็ไปโยงได้ไปเอฟเฟกต์คนอื่นๆต่างๆนานามันก็ไปทำให้หนูเสียความรู้สึกใช่ไหม ถูกไหมคะพี่ขอโทษนะ
ค่ะ อืม
โอโอนะยี่ยี่ยี่หน่อยยี่ยี่ยี่
<laughs> พี่ชายอะโอเค โอเค
จินปักจิน 미안해요 sorry นะครับ คือความผิดส่วนหนึ่งมันก็เป็นอย่างพี่ที่พี่โพสต์ทวิตนั่นแหละแต่ว่ามันก็แบบ exaggerate จนแบบมันไปจนอินเกินเกินเบอร์เกินเกินนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้พี่ก็ต้องขอโทษทุกๆด้อมด้วยเนาะคนที่ถูกเอฟเฟกต์ทุกๆคนแล้วก็ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ น้องชาลีแล้วก็กามินด้วยแล้วก็ทุกๆคนเลยก็คือแบบว่า ไม่ไม่อยากให้ไปเอฟเฟกต์ใครแล้วก็คราวหน้าคือ อย่า อย่าเพิ่งคาดเดากันไปเองอย่าเพิ่งแบบไปตีโพยตีพายหรือไปโยงนู่นโยงนั่นโยงนี่อะไรเงี้ย คืออยากรู้ได้แต่ว่าก็ใจเย็นหน่อย
อืม
แล้ว
เข้าใจ
ที่คนไปบอกว่าพี่ไปว่าฮาน่านู่นนี่เป็นไปไม่ได้ที่พี่จะว่าฮาน่าฮาน่าเป็นคนเดียวที่ พี่รู้สึกว่าพี่เปิดใจคุยด้วยได้และฮาน่าเป็นคนเดียวที่ พี่คิดว่าเราเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วพี่รู้สึกว่าเออ คือฮาน่าให้ความจริงใจกับพี่อ่ะเก็ตปะก็อย่างที่บอกแหละเราก็คุยกันทุกเรื่องแล้วก็ฮาน่าก็เป็นคนที่อยู่ในวันที่พี่แบบดาวน์สุดๆวันนั้นอืม
음, 아까
음,
마이크 분들이 그, 그때 해, 상황에 대해서 얘 기를 했, 했어.
응,
그 무슨 감정 때문에 그렇게 말을 했고, 그런 행동을 했고, 그리고 오빠한테 그렇게 말한 거에 대해서 그 죄송하고 미안하다고
음.
<clears throat> 그때
อืม
음, 그렇게 안 해야 하는데 그렇게 해서 미안하다고. 음.
어, 전혀 그렇게 생각 안 해도 되고
음.
나도 그렇게 내가 방송하는 스타일이 만약에 내가 그렇게 방송을 했을 때 그렇게 이제 어 많이 불편했으면 나도 미안하다고 얘기해줘.
ก็พี่จิมบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่ไมค์ก็ถ้าสไตล์การไลฟ์ของเขาอะตอนนั้นตอนนั้นถ้าทำให้แบบว่ารู้สึกเหมือนอึดอัดใจหรืออะไรก็ตามเขาก็ขอโทษด้วยเหมือนกันที่ทำอ่าแบบนั้นเหมือนกันนะคะอืม
อ่าไม่เป็นไรเลยก็เหมือนที่เราที่เราคุยกันอืม
예.
그냥 그 이건 어찌 지나간 거라서 음,
어.
괜찮다고.
어, 어,
음. 하나도 안, 안 그렇대. 음.
어. 그 틱톡 라이브는 그냥 진 짜 나는 우리는 우리는 대본 이런 거 안 하잖아, 나나야.
ส่วน อืมก็
맞아. 우리 는 그런 거.
ในการไลฟ์ TikTok ใช่ไหมก็คนดูจะรู้รู้อยู่แล้วว่าฮาน่ากับจินอาจจะไม่ค่อยเขียนบทหรือไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่เคยเขียนบทเลยคือเวลาไลฟ์ก็จะเหมือนกับไลฟ์ต้นสดอะไรอย่างนี้อืม
อ่า 지 금 하겠습니다.
อืม
Yes, brother.
Yeah, bro.
Uh, I love you and just we misunderstanding.
Amen.
뭐라는 오해.
โอเคเข้าใจผิดกัน
เข้าใจผิดกัน
อืม
อืม
misunderstanding, right?
อืมเข้าใจผิด
Yeah.
Yeah, misunderstanding.
กัน
Yeah, เข้าใจผิดกัน
อืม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 
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
And I'm sorry, uh, my fans or they, I don't think they are my fans. Like go like send you messages. แต่ ขอโทษ
No, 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 no. It's okay. It's okay, brother.
ส่งข้อความไปไปต่อว่าเขาพี่ก็ไม่โอเคเหมือนกัน
오빠한테 그, 그렇게 무례하게 여- 연락한 사람들도 만약에 자기 때문에 그런 거라면은 또 그것도 미안, 죄송하다고.
No, Mike, it's okay. My bad line, brother. ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง Okay?
ไม่ต้องมายุ่ง
My bad line, my bad line, my bad.
ไม่ต้องมายุ่ง 나빠 bad word
어, Mike, 어, ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออไม่เป็นไรไม่ต้องมายุ่งนะ나랑
My bad line.
엮이지 마 이거야
아, 그래.
침착해?
Mike, 야, 침착해.
아,
ใจเย็นๆ
침착해.아,
อืม
ใจเย็นๆ
อืมอืมอืม
맞아요. 침착해.
Just only some person, some person
อืม
음.
แค่บางคนแค่บางคน
bad word for you. 음,
아, 오케이.
อืม
Yeah, just ใจเย็น
음.
คือไม่ต้องมายุ่งถ้าแปลเป็นภาษาเกาหลีอ่ะมันจะแปลว่ามันไม่เกี่ยวข้องไม่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องอ่าแต่อีเกพอมาเป็นภาษาไทยอ่ะมันก็เลยได้มาเป็นคำว่าไม่ต้องมายุ่งเขาแปลเอา Google อืมอืมอืมโอเคโอเค
อ่าไม่เกี่ยวข้องอ่าอ่าอ่า อื ม อ่า เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
나는 정말 그 누구도 방송을 하면서 이제 그러니까 마이크한테 얘기해줘. 이 틱톡을 하면서 너무 예민하게 받아들이면 안 돼, 뭐든지.
เออเขาก็พี่จินอยากจะบอกพี่ไหมว่าตอนที่ไลฟ์ใช่ไหม
อืม
บางอย่างคือเราเขาเขาก็เคยเป็นเราก็เคยเป็นเหมือนกันก็คือเราจะเห็นสถานการณ์ตรงหน้าแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จริงจังแต่ว่าเขาก็อยากอยากจะบอกว่าบางทีก็ปล่อยออกไปมันจะสบายกว่าอะไรอย่างนี้
อืม อืม 음, 알겠습니다.
예, 마이크는 잘생겼기 때문에 여자들이 너무 마이크는 잘생겼기 때문에 시청자들이 어, 조금 조금 어떠한 시청자들이 너무 이 너무 몰입을 해, 이 사랑에.
ใช่ใช่เพราะว่าพี่ไมค์หล่อมากใช่ไหมแล้วจะมีแฟนสาวแบบผู้หญิงที่คลั่งอ่ะมันมีจริงๆซึ่งไอก็อาจจะแบบว่าอ่อนไหวหรือจะ attack อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นไปได้อะไรอย่างนี้
อ่าอืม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 
음, 전부 다 마이크가 잘생겨서 이런 일이 발생한 일이야.
มันเป็นเพราะทุกอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะพี่ไมค์หล่อค่ะแค่นั้นเลยนี่คือจินพูดนะอืม
ไม่ ไม่ใช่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 
Yes.
<laughs> อืม유머스 잘 넘어가 네.
แต่ว่า อืม ตอนนี้เคลียร์แล้วก็ทุกคนดีกัน
오케이, 우리 이제 다 오해한 거 다 풀고 서로 이제 다시 잘 지내봅시다.
오케이, 오케이, 오케이.
오케이, ครับ
어,
โอเค
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วครับโอเคครับ